โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม RockChester นะครับ แล้วเราก็อยู่กันใน Resident Evil 7 Teaser Demo นะครับผมเป็นตัวให้เราทดลองได้เล่นนะครับ สำหรับใครที่มี PS4 และเป็นสมาชิก PSN นะผมลองโหลดมาเล่นได้นะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันเบาหรือมันดังนะ โอเคเริ่มแรกมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย พยายามไม่ดูรายการอื่นนะ เพราะคือ <laughs> ก็คือโอ้โหรายการอื่นเขาจนเล่นกันไปหมดแล้วครับผมผมเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นนะ คลิปก็อาจจะอัพช้าหน่อยครับผมพอดีแบบว่าอนาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเอ้ากล้องตก อะไรอะเราโดนจับเหรอ เป็นไรปางตายมาวะเนี่ย โอ้โหตัดเอามัน ไม่มีซับอะมองไม่เห็น ไม่มีให้ปรับแสงเหรอคือเริ่มเข้ามาก็เริ่มเป็นอย่างเงี้ย Capcom ใช้ Engine เลยวะเนี่ย อ่านไม่ทัน Re Engine <laughs> Engine ของอะไรวะNew Save ครับ จัดไป English Subtitle on ดิโอ้ไอเราก็แบบ อ่านไม่ออก มีเสียงญี่ปุ่นด้วยวะ <laughs> ลองเล่นดูดีไหมเสียงญี่ปุ่นอะ ลองเล่นดูดีไหมวะลองเล่นดูเลย โอ้เอามันซับญี่ปุ่นไม่ใช่เสียงญี่ปุ่นไอ้บ้าดูผิด <laughs> เอาเป็นอิงครับ ไอเรานึกว่าเป็นเสียง เนี่ยปรับสุดเลย นับเพื่อความสว่าง นะครับผม นะครับผมกดเริ่มกันเลยเรา โอ้โหบรรยากาศ น่ากลัวมาก Resident Evil 7 อะไร Beginning Ho How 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 อะไร <laughs> ยิ่งไก่อังกฤษอยู่ โอ้ดูท่าน่าจะ60เฟรมนะครับภาพมันลื่นแต่ในคลิปผมเป็นแค่30นะครับ Get out of the house สวัสดีครับ นี่รูปใครวะเนี่ย โหบรรยากาศร้อนมาก นะ อะไรนะมีเทปเหรอ โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย ดูดิ I see that มันเหมือนเป็นแบบประมาณว่าจุดหมายขู่ปะ น่าจะใช่ อะไรเนี่ย อ้าว โอ้ชิบหาย ริวนี่ขนลุกเลย อะไรอ่ะ อ้าว ไม่มีฟิลไอ้บ้า โอ้โหนั่นก็เอารัดอ่ะต้องหาเดินหาฟิลด้วยนะ อ่ะครับเราลุ้นระทึกนะ Open the door Hello มีใครไหมครับ เราปิดไว้ดีกว่าครับเผื่อซอมบี้มันมาดักกวนตีนเรา แต่ดูใน trailer นี่ยังไม่เห็นซอมบี้เลยสักตัว แล้วนี่ที่ไหนวะโอ้โห PS4 ผมนี่ดังกึกเลย ท่าทางน่าจะ render แบบหนักหน่วงมาก โอเคไม่มีอะไร ว้าวสวัสดีมองไม่เห็นหน้าเราอีก ไม่บ้า มีลิ้นชักเปิดได้ อะไรวะ dummy ดัมมี่ ดัมมี่นี่มันมาเป็นสะพ้ายเลยโอ้โหน่ากลัวมาก มัน ทำไมเหมือนได้ยินเสียงตึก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 อะไรสักอย่างเนี่ยครับเหมือนคนกำลังเดิน ไม่ไปดีกว่า <laughs> ริวสัมผัสได้ว่าเหมือนจะโดน damage อะไรสักอย่าง งั้นไม่ไปดีกว่าครับ โอเคเราเดินทัวร์ <laughs> ไม่เปิดแล้วกูจะเจออะไรไหม <laughs> ไม่เปิดดีกว่าวะ โอ้โหไอพวกนี้ จานก็ไม่ล้างอีก น้ำก็ไหลอีกอ่ะปิดน้ำครับ ปิดไหม โอเค ทำอะไรให้มันเสียงเงียบลงกว่าเดิมหน่อย แล้วไปไหนต่อ อันนี้เปิดได้ไหม ฮัลโหลไม่มีอะไรอีกอันนี้ก็ไม่ได้ เอา small key อ่ะ บนตู้นี้ก็ไม่มี ดูดิบรรยากาศโอ้โห Resident จริงๆอุ๊ย <laughs> นึกว่าจะมีอะไรพุ่งมา <laughs> เราต้องระแวง อะไรอะ เปิดไม่ได้ โอ้มีเหล็กเหรอ เห็นละ นี่ใครวะเนี่ยปิดหน้าอีก รู้สึกว่ามัน <laughs> รู้สึกไม่ชินยังไงไม่รู้นะ Resident มุมมองคนที่หนึ่ง จริงๆเวอร์ชันแรก Capcom ก็บอกว่าจะทำเป็นFirst Person นะผมในภาคแรกอะแต่ Play 1นี่มันสเปคแรงไม่พอก็เลยทำ First Person ไม่ได้ก็เลยทำเป็นแบบมุมกล้องแทนอะไรเนี่ย โอ้โอ้เชี่ย <laughs> เชี่ย มายังไงวะ โอ้โหอีเด็กนี่เตะแม่งเลยฮะมันไม่มีทีปอะ Get out โอ้โหกูตกใจหมด นะครับ สมควรเปิดไว้ดีไหมเปิดไว้ดีกว่าครับมันไม่มีใครมาดักตีเราหรอก แล้ว ครีมนี่มันเปิดนี้ได้ป่ะ ลองดิแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย อันนี้เหรอ โอ้โห ถ้า gameplay มันเชื่องช้าขนาดนี้นี่ แน่นอนนะผม อ้าวมี มีเทป วิดีโอ อ้าวปิดกลับก็ไม่ได้ ไอ้สอง อันนี้แล้วมันเลื่อนดูยังไงอะไรยังไง อันนี้เหรอ use item โอ้อันนี้ดู this โอ้มีดิสทิ้งด้วย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้คือทำเป็นแบบช่องลัดเหรอเอ้าทำยังไงวะเดี๋ยวลองกัน สี่เหลี่ยม move โอ้แบบภาค4เลย โอ้แจมแจมแจมนี่ ไงเวลาเราจะหยิบอะไรขึ้นมาจะได้หยิบง่ายๆโอเค ฮัลโหล อ๋อไฟอย่าเล่นกูอย่างนี้ดิไม่เอานะ ไม่เอา เฮ้ย เสียงหาอะไรวะ ชิบหายละริวสัมผัสได้ว่ามันจะโดนอะไรบางอย่าง ฮัลโหลโอ้โห แบบใน trailer ตอนงาน E3 อะ <laughs> เปิดประตูเข้ามาแล้วมีเสียงทีวีซ่าคือ ฟิลหรือฟิลมันอยู่ชั้น2วะ ช่างมันเถอะเราได้วิดีโอมาต้องเปิดไหมแบบใน trailer อะเหมือนใครที่ดูตัวอย่างเกมนี้มาเหมือนโดน spoil วิธีการเล่นว่าเราต้องทำอะไรบ้างปะเนี่ย เล่นดีครับ อ้าวขยับตัวไม่ได้ อะไรอ่ะ มันเริ่มเทปอะไรของมันวะเนี่ย วีบจอลาย กรีบอุ้ยตกใจหมดไอสัตว์มึงก็ ทักกูอย่างนี้
Find this guy? Give me a break, man. Hey,
กูยิ่งเป็นคน ตกใจง่ายอยู่
I only work with professionals. Speaking of which,
กูหวังว่า Final 15 ที่กูจะ
make sure the sound is right this time.
ซื้อนี้ไม่มีฉากอะไรแบบนี้นะ
I don't want a repeat of Amarillo.
<laughs> แบบ
It was 2 fucking years ago.
บอสพุ่งมาพุ่งมาแล้วเนี่ยแบบ
I don't do ADR.
Dark Souls อะ <laughs> ตกใจตายห่าเจอแบบว่า final boss วะเนี่ย
This new guy? I'm not feeling it.
อ้าวมึงเดินมาดิ
Again? Just don't be surprised if we have to make a change.
ดูให้กูนำ ปะกูไม่นำดีกว่าพวกมึงนำดีกว่าครับบอทมันไม่กลัวอะไรแล้วครับ
Plan.
<laughs> มันไร้ความรู้สึก
We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just
โอ้
try to say the show's name this time, okay?
โชว์เนมอะ
No problem.
อะไรอะ
Tonight on the Sewer Gators,
มึงส่องหน้ามึงพร้อมกูส่อง
another worthless fucking shit.
หน้ามึงเพิ่มอีกมึงไม่รู้สึกรำคาญตาบ้างเลยเหรอ
Action.
Stat.
ลุมส่องหน้ากันเนี่ย โอเค เหมือนเรามาอัด คลิปอะไรสักอย่างครับล่าท้าผีเหรอ พี่ป๋องเชิญมาใช่ไหม กูระแวงหลังวะเดี๋ยว ระแวงหลัง
Are we rolling?
ฮัลโหล
All right, let's go.
ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างหลัง โอเคสุดยอดมากครับ ทุบเลย อ้าว
Get out of the way.
มันบอกให้ get out มึงเปิดประตู ไม่เป็นให้พี่แกเปิดเถอะล็อกชาวล็อกครับชาวล็อก
It's locked.
นี่
After you.
after you ไม่มีอะไรใช่ไหม
So,
กูระแวงหลังไว้ก่อนละ
we hell this time?
<laughs> ตามสไตล์ผมเวลาผมเล่น Resident ภาคเก่าๆนี่ผมระ
Just a prep, shitty house, spooky sound.
แวงหลังไว้ตลอดเลย ฮัลโหลอย่ามีอะไรมานะ
Ooh, it's haunted.
กูกลัว <laughs> ข้างบนจะมีอะไรไหมไม่มีไป ต่อแล้ว ฟักมี
I was an anchor, you know?
We kept set,
ขอไม่แปลดีกว่าครับ
not anchor.
ก็รู้อยู่แล้วว่า step อังกฤษผมยิ่งระดับโหดระดับ3
What's that?
6อยู่ไปเถอะ ปิดประตูได้ ไหมกูอยากจะปิดประตูมาก
Story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
เลย ปิดได้ไหม ขอปิดหน่อย ปิดไม่ได้เฮียเอ้ย กูไปละ มา
How long did you say this place has been abandoned?
ไปไปไป
3 years.
3 ปี
Clancy, get a shot of this.
อะไร3 ปีก็ไม่รู้ เมื่อกี้
Make a great cutaway.
ฮัลโหลโอ้โหไอพวกนี้นี่จาน
So,
แม่ง
Hillbilly Joe and his family go missing.
ไม่พากันล้างเลย
Not hillbillies, the Bakers.
และหม้อ
Jack and Marguerite Baker.
โอ้อันนี้ก็เปิดได้
They were quiet, not backward.
ดูดิโอ้โห
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
กูปิดคืนดีกว่า แล้วไอ้พ
Bad seed, apparently.
วกนี้นี่มันกินแล้วไม่ล้างกันใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
Ah, shit. No, I should have worn my good shoes.
ดูดิ โอ้โหมึงต้มไส้ติ่งกันเลย เล่นเอา สก
Glad I had my shot.
ู หิวเลย
Although, this would make a great backdrop.
กูไปละ อะไรอะ
Andre, what do you think?
บอกให้ถ่ายเอ้าไอหมอนั่นมัน
Andre?
เอ้าเดินไปเดินนี่ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
Andre? Andre!
เฮ้ยเฮ้ย
See where Andre went?
เจอหาเลยวะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน
Where is he?
มีคนยืน
Unfucking believable.
ฮัลโหล
This is the last time I work with that guy.
กูขึ้นไปกูจะเจอประเด็นอะไรวะ
I mean, producers, they come and go, but a
ไม่ขึ้นดีกว่า เฮ้ย กู
good cameraman like you, Clancy,
หลิวนี่ขนตูดลุกเลยที เดียว
you stick with me.
อ้าวเฮ้ย มึงเห็นในที่กูเห็นไหมเนี่ยรอบที่2แล้วนะเว้ย โอ้โห
What the fuck was that?
อะไรอะ มีอะไร
Did you hear that?
โอ้มึงไม่เห็นเลยเหรอเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นเลยเหรอเนี่ย
Andre?
โอ้โห
Where the fuck is he?
ตอนแรก กูเดินหาไอ้หมอนั่นอยู่ อยู่เฉยๆมันก็วาร์ปไปเลย ไม่ใช่นึกเมื่อกี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่าตอนที่อยู่บันไดอ่ะก็คือ
Andre, where are you, man?
Capcom อาจจะตั้งใจทำแบบว่าเป็นคนแบบเดินกำลังเดินขึ้นไปบันไดพวกเนี้ย ไอ้เมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้ แบบตั้งใจทำให้มันเหมือนแบบว่ามันกำลังเดินขึ้นบันไดพวกเนี้ยแต่ลบตัวมันไม่ทันพวกเนี้ย เลยเป็นบั๊กหรือ เปล่าไม่รู้เหมือนกัน
What the hell?
อ้าว what the hell อะไรอ่ะ มีอะไรครับพี่
You gotta be fucking kidding me.
อะไรอ่ะ เอ้า นี่มึงรู้ ทางลับเหรอ
All right, new deal.
เอ้าแสดงว่า
We find Andre and we go.
มึง
I mean, fuck this show.
เป็น พวกแก๊งลักลอบฆ่าคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถึงทำไมถึงรู้ทางลับอ่ะแล้วนั่งลงไงโอ้เมื่อกี้โอเค <laughs> เพิ่งจะสอน กูกดมั่วอยู่เมื่อกี้ ฮัลโหล อ๋อถ้าเกิดมีทางลับแสดงว่าถ้าเกิดเราดูคลิปนี้จบเราก็เปิดได้ใช่ไหม น่าใช่ โอ้มีลังเลยเว้ย ถูกได้ป่ะแบบภาค6เอาตีนยันเลยปึ้ง ฮัล โหล
You first.
ฮะ
Need a nice hero shot of me
you first <laughs> ให้กู ลงคนแรกเหรอ
coming down the ladder.
โอ้
So,
จะเป็นฮีโร่อะไรของมันสักอย่าง
first.
อ้าว นั่น ทีนี้มึงให้กูลงคนเดียว กูเตรียมใจก่อน ลงก็ลงวะเฮ้ยเหมือนเห็นคนยืนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ ลงไปเดี๋ยวดิ โอเค
What do you see? What is it?
ฮัลโหล อ้าวไอหมอนี่เฮ้ยมึงรีบลงมาเร็วๆกูเจอประเด็น มึงลงมา เอาไม่ลงมาอีกเหี้ย กูเจอประเด็นแล้วโอ้ยชิต กูเดินอ่ะ สวัสดีอ้าวแล้วมันเดินไปหาเองเฉยเลย อ้าวโอ้โหมึงโดนกระซวกปาก โอ้โห โอ้โหแม่งเลือดไหลคาตา และใครแม่งเดินมาอีกวะเนี่ย อ้าวจอดับเลยทีนี้ อ๋อ อ้าวแล้วก็เดี้ยงเลยอ่ะ อ้าวชิบหายละ ฮะ อ้าวอันนี้มันเปลี่ยนจากที่เป็นอยู่ก็คือจดหมายขู่ใช่ไหมประมาณนั้นหรือเปล่าก็คือตอนนี้มันจะไล่เราแล้วอ้าว อ๋อเราปิดเนาะลืมไป <laughs> ไอ้นั้นมันเป็นในวิดีโอคลิปไม่เกี่ยว นี่ไง ไอ้นั่นมันรู้ทางลับได้ไงวะ แสดงว่ามันเคยอยู่ที่นี่หรือเปล่าถึงรู้ ไปดีครับเปิดแวบอย่า แล้วไอ้ผีตอนนั้น ไม่มาจองเวรเราเหรออ้าวอะไรอะ back door key ประตูหลังเหรอ โอ้โห อ้าวแล้วบันไดก็ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเดินเมื่อกี้ ชิบหายละ อยากลองลงไปข้างล่างอะแต่มันจะตายไหมวะก็คือมันสูงอยู่นะ ตอนที่ลงบันไดเมื่อกี้มันลงนานอยู่เนี่ย อ้าว อ้าว <laughs> กูโดนพลังงานเล่นละ ไอสัตว์กูเพิ่งปิดประตูไปเมื่อกี้โอ้โหแม่งเดินผ่านหน้ากูเลยเหี้ย ไฟกูฉายกูจะดับด้วย Holy crap Holy shit ฮัลโหลไม่ใช่มึงดักกูนี่นะ กูบวกนะเว้ยโอเคกลับมาต่อแล้วผมเมื่อกี้PS4มาตัดคลิปนะโอ้โห เฮ้ย โอ้กูตกใจเห็นเสาไฟนึกว่าขาคน <laughs> โอ้โห โดนผีเล่นแล้ว กดวิ่งได้เปล่าเออมันวิ่งได้ปะ อุ้ยเชี่ย <laughs> มึงเอาอีกแล้ว กูขอนะเว้ยตัวเต็มมึงอย่ามีอะไรแบบนี้ได้ไหมมาแบบหลอนๆกูไม่ว่านะเว้ยมึงอย่ามาตกใจแล้วกูหัวใจวายตายคานี่ลงข่าวอีก โอ้ก็นึกว่ารูปมันจะเปลี่ยนทิศทางพวกนี้ ไม่มีอะไรเรารอดแล้วปิดประตูปิด เอาปิดไม่ได้อีกบ้านมึงนี่ประตูมึงอาถรรพ์มาก แล้วก็อันนี้ป่ะ นี่ ได้ ก็เปิดเลยสิครับ
Welcome to the family, son.
เออ มาค่ำหาเลย โอ้โหแม่งโดนชกเลย welcome อะไร family เมื่อกี้ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเหรอ อ้าวโอ้มีดมึงคมมากแค่เชือกแค่นี้มึงยังตัดไม่ได้
We gotta get the hell out of here.
อ้าวทีนี้ไม่มีซับอ่ะ โอ้โหมีดมันทะลุแล้วนะ texture bug เอ้าเฮ้ยโอ้โหมันขึ้นมาแล้วเฮีย ข้างหลังมึงโอ้โหตายเลย อือหือ อือหือ โอ้โหไม่มา ที่ฉากนี้ทำไมกูไม่ตกใจวะ <laughs> ก่อนหน้านี้เรื่องตกใจเอา อ้าวคลิปจบเลย Open Door Resident เกมพร้อมขายตอนปีหน้า ตอนเดือนมกรานะผม ให้ผมพูดนะครับ เกมนี้ถ้าเบื่อตัวเต็มออกเนี่ย พูดจริงๆเลยว่าไม่ซื้อครับ <laughs> ก็ถ้าเผื่อมันเป็นแบบนี้นี่ผมไม่ซื้อนะเว้ยถ้าเผื่อเป็นแบบ survival แบบภาค0ภาค1อะไรอย่างแบบซื้อมาเล่นอยู่นะแต่อันนี้มันดูท่าทางมันเน้นไป horror ซะมากกว่าแบบ survival horror แบบแต่ก่อนยังไงไม่รู้อะ อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะผมว่าใครอยากที่จะเล่นก็ซื้อมาเล่นนะครับเกมจะขายวันที่เท่าไหร่วันที่24หรือ27ตอนเดือนมกราเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะผมโอเคครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้ว คลิป Resident นี้ต่อไปนั้นเดี๋ยวเราลองมาสำรวจบ้านดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาสำรวจดีกว่าเผื่อแบบมันมีฉากจบแบบหลายแบบพวกเนี้ยเพื่อนผมมันเคยบอกเลยว่า มันมีฉากจบหลายแบบนะผมสำหรับเกมนี้นะครับผมโอเคนั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ